ผมรับได้ ผ่านครับ
ไม่ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ไม่เข้าใจว่ะจริง ไม่มีคำว่าศิลปะเลย
ในมุมศิลปะนี่คืองานศิลปะชนิดหนึ่ง
สวัสดีครับเจาะข่าวเด่นห้าโมงเย็นสี่สิบนาทีนะครับคุยเรื่องอื่นไม่ได้นะครับเรื่องของ Thailand Got Talent ซึ่งกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ล่าสุดจนกระทั่งกสทช.มีมติวันนี้นะครับหลังการประชุมอนุกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ว่า คณะอนุกรรมการด้านผังรายการและเนื้อหาจะเชิญผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม เข้าไปชี้แจงต่อกสทช.กรณีออกอากาศรายการ Thailand Got Talent เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีเนื้อหาและภาพที่ส่อไปในทางอนาจารให้มาชี้แจงต่อกสทช.ในวันพรุ่งนี้ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการเข้ามาดูแลเรื่องเนื้อหาและการออกอากาศรายการโดยกสทช.พรุ่งนี้ช่องสามก็จะเข้าไปชี้แจงนะครับขณะที่ประเด็นเรื่องนี้ วันนี้จะคุยกับอาจารย์เฉลิมชัยโฆษพิพัฒน์นะครับท่านเป็นศิลปินแห่งชาติท่านดูรายการวันนั้นด้วยนะฮะสวัสดีครับอาจารย์เฉลิมชัยฮะ
สวัสดีครับสรยุทธ์
ก่อนจะคุยกันนะ
อ่า
คุณปัญญานิรันดร์กุลกำลังเดินทางมาห้องส่งช่องสามนะฮะหลังจากมีข่าวว่าในไทยรัฐออนไลน์ว่า
เออ
มีการไปจ้างผู้หญิงสุภาพสตรีคนนี้เนี่ยนะฮะมาแสดงเพื่อเรียกเรตติ้ง ในวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทอันนั้นเดี๋ยวเราไว้คุยกัน แต่จะคุยกับอาจารย์เฉลิมชัยตรงนี้ก่อนอ่ะอาจารย์ดูสดไหมวันนั้น
สด โอ้โหพอดีเลย
ฮะ
พอดีเลยวันนั้นดูปั๊บเนี่ยนะ
ครับผมเอาแก้วห่างนิดนึงฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปัดล่วงอ่าถูกต้องเลยคืออย่างนี้
ฮะ
ต้องบอกก่อนแล้วบอกท่านผู้ชมด้วยที่บ้านนะฮะว่า ศิลปะกับอนาจารเนี่ย
ครับ
เป็นปัญหาของสังคมไทยมาโดยตลอดเวลา
อืม
ผมเนี่ยพูดเรื่องนี้เมื่อสามสิบกว่าปีกับนิวัฒน์กองเพียรสู้กันระหว่างนูดเนิร์ดบ้าบอคอแตกปฏิทินนูดเราอธิบายแต่ว่าเราไม่มีโอกาสที่อธิบายยาวเพราะว่าสื่อแป๊บเดียวมันต้องให้การศึกษาแก่ประชาชน
ฮะ
ดังนั้นรายการนี้เนี่ยเกิดขึ้นอีกแหละ
อืม
ว่าอนาจารคนด่ากันทั้งประเทศด่าหมดอนาจารศิลปะหรือไม่ศิลปะไม่เข้าใจเราต้องยอมรับว่าพื้นฐานทางศิลปะของประเทศชาติเราไม่มี
อ่า อืม
การศึกษาทางศิลปะของเราไม่ได้บอกว่าศิลปะในโลกนี้มีอะไรบ้างเหมือนยุโรปฝรั่ง
อืม คือพื้นฐานของคนไทยเนี่ย
งานศิลปะ ถูกต้องไม่ดีเลยไม่ดีเรื่องศิลปะแม้คุณสรยุทธ์เองก็ไม่มี
โอ้ผมไม่มีแน่ฮะ
ไม่เข้าใจเลยศิลปะดังนั้นจะไม่รู้เลยว่าศิลปะปรัชญาทางตะวันออกเป็นอย่างไรงานของตะวันตกมันพัฒนาการจาก จากการเขียนรูปเหมือนขึ้นมาเป็นจนสู่ความเป็นแอบสแต็กจนเป็น
อืม
video art จนเดี๋ยวนี้เป็นอะไร computer art
ฮะ
สูงมากจนกระทั่ง installation หรือ body paint ที่เด็กคนนี้ทำอยู่เราไม่รู้จักเลย
อ่า ฮะ อ่า
แต่เรารู้ไหมว่าฝรั่งมันรู้หมดฝรั่งมันจบ high school ปั๊บมันรู้หมดเลยศิลปะในโลกนี้มีอะไรบ้างรู้จักแม้กระทั่งศิลปะของชาติเรา
อืม
ทางทางปรัชญาทางตะวันออกเห็นไหมนี่คือระบบการศึกษาของฝรั่ง
อ่า เพราะฉะนั้นสำหรับคนไทยที่ดู
คนไทยไม่รู้เรื่องดังนั้นเมื่อไม่รู้เรื่องจึงไม่มีพื้นฐานจึงมีปัญหาคำว่าศิลปะและอนาจาร
ก็เลยจะไม่มีพื้นฐาน อืม
อะไรของมันวะ
อ่า
อันไหนอนาจารอันไหนศิลปะนี่คือความหมายแต่ถ้าถามฝรั่ง ฝรั่งดูเฉย เขาเฉยมากเขาโอ้ยิ่งกว่านี้เขาดูเฉยแต่ว่านั่นคือวัฒนธรรมฝรั่งแต่วัฒนธรรมไทยอีกอย่าง
อ่า อืม
ซึ่งเราจะต้องระวัง
อ่า
อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดดังนั้นถามว่าใครนะที่ตัดสินบอกนี่คือศิลปะ
อ่าคุณพินโยกับคุณโจ
ใครนะ พินโยบอก นี่คือศิลปะ
อ่า
ถูกต้องมันคือศิลปะแขนงหนึ่งของศิลปะทั้งหมดในโลก พอเข้าใจนะศิลปะอันนี้คือ ใช้ตัวในการเพ้น
อ่า
รูปดังนั้นทุกอย่างสามารถสร้างงานศิลปะได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนด้วยพู่กัน
อ่า นี่เป็นแขนงหนึ่งของศิลปะ
ของแขนงหนึ่งพูดถูกไอ้พินโยพลพินโยพูดถูกบอกว่านี่คือศิลปะมันเป็นศิลปะจริงแต่ว่าศิลปะที่ทำนั้น
อ่า
ดีหรือไม่ดีเข้าใจไหม
อืม ฮะ
เด็กคนนี้ทำศิลปะดีไหมไม่ดี
อืม
ใช้ไม่ได้ห่วยแตกไม่รู้เรื่องศิลปะไม่รู้อะไรสักอย่างอ้าวทีนี้ถ้าคนที่ทำ body paint จริงๆที่เป็นศิลปินระดับโลก
อืม
ฝรั่งต่างชาติที่เขาทำกันน่ะ
เออ
โอ้โหมันยิ่งใหญ่มากคือหมายความว่าเขาจะต้องเรียนรู้ว่าขบวนการคิดทั้งหมดรูปที่เขาจะทำบรรยากาศสีที่เขาวาง ความคิดของสีที่เขาวางพื้นผิวพื้นผิวร่างกายของเขาที่ขมวดเคลื่อนไหว
คือจะเอาตรงไหนลงยังไง
ถูกต้อง จะต้องมีน้ำหนักจะต้องมีการพิมพ์ตัวเองลงไปเพื่อให้เกิดอะไรให้มันเกิดอะไรสิ่งที่เขาสร้างนั้นต้องมีความคิดทั้งทุกอย่างเป็นขบวนการจัดการ
เออ
ศิลปะไม่ใช่
คือวางแผนหมดใช่ไหมฮะ
ศิลปะไม่ใช่ส่งเดชเข้าใจป่ะศิลปะไม่ใช่อยู่ดี
อ่ะผมอย่างผมไม่รู้นึกว่าส่งเดชเอาสีลงไปแป๊บลงไปใช้ได้เลยไหม
มาถึง อ้าว ไม่ใช่บ้า บ้า อันนั้นบ้า
อันนั้นคือส่งเดช
ไม่ใช่ นั่นคือส่งเดชจำไว้เลยห่วยแตกต้องเข้าใจว่าศิลปะเนี่ยมันจะต้องเป็นผู้ที่มี
ห่วยแตก เออ
จินตนาการมีความคิดแล้วต้องงาม
เออ
ต้องงามต้องมีสุนทรีภาพพอเสร็จแล้วรูปนั้นต้องสวยในขณะกระทำงานศิลปะนั้นต้องสวยงามด้วยเมื่องานศิลปะเสร็จต้องสวยงามด้วยโอ้โห รู้ไหมมีในฝรั่งเนี่ยนะ
ฮะ
มันทำเนี่ยนะฝรั่ง
เออ
มันเอาสีเนี่ยนะ
เออ
มันลาดกับบนพื้น
ครับ
เมื่อเอาสีมาลาดบนพื้นเนี่ย
อืม
มันวางสีด้วยความคิดทั้งหมด
ฮะ
ไม่ใช่ส่งเดช
อืม
ไม่ใช่มึงเทส่งแต่เขาคิดว่าเรื่องของเขาเนี่ยจะทำเรื่องอะไรเขาจะทำเรื่อง
อ่า อ่า
ความ ดิ้นรน
อืม
ความอึดอัด เขาสามารถที่สร้างเรื่องอย่างนี้ได้โดยใช้ตัวของเขาเอง
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยสีเขาราดลงไปแล้วเขากลิ้งตัวลงไป
อืม
แล้วก็กลิ้งลงบนผ้าใบ
อืม
เป็นความคิดทั้งหมดเป็นความงดงามของ
คือตั้งแต่การวางสีละ
movement คิดหมด
ใช้สีอะไรสื่ออะไร
ถูกต้องเขาคิดหมด
แล้วการเอาตัวลงไปจะลงไปแบบไหนท่อนไหนจะลง
ใช่ ถูกต้อง
จะสื่ออะไร
เขาคิดไว้หมดแล้วเขาวางโครงสร้างเป็นสเก็ตหมดแล้วนี่คือวิธีคิดของศิลปิน
อืม
ไม่ใช่อยู่ดีมาถึงมาแก้ผ้าเอาสีราดอะไร
อ่ะอาจารย์ดูวันนั้นอาจารย์ว่าวางแผนไหม
แล้วทับ ไม่ได้
วางแผนใช้เป็นศิลปะ
ไม่แต่ไม่ได้ว่า
คือขึ้นมาถึงนะฮะ ผมให้ไม่สามารถให้ดูภาพซ้ำ
ถูก
วาดเป็นคล้ายๆคนนะฮะ
ถูก ถูก
เสร็จปุ๊บถอดเสื้อถอดชุดชั้นในปุ๊บ
อ่ะอ่ะ
เอาสีลง
อ่ะ
เทแบบมันก็ไม่รู้ว่าเขาวางเอาสีไหนเทแล้วก็พลับแล้วก็แพลบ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 เนี่ย
อ่ะ อ่ะ ปาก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  ง่ายเกินไป
ใช่ศิลปะไหม
มันง่ายเกินไปมันไม่มีมันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่บอกได้เลยว่าไม่ใช่
เออ
ศิลปะมันต้องมีความคิดว่า อันแรกที่เวลาลงมือน่ะดังนั้น
เออ
เราดูเนี่ยพวกศิลปินดูเนี่ย
เออ
หรือคนรู้จักงานศิลปะดีเวลาเขาดูเด็กคนนี้แค่เขาจับแปรงขึ้นมาเขียนสีเหลือง
เออฮะ เออ
เราก็รู้แล้วว่าเขา เขาไม่เป็น
ดูรู้ทันทีว่าไม่เป็น
ดูรู้ทันทีว่าไม่เป็นดังนั้นเอาสี
ไม่ใช่ศิลปิน
ใช่ถูกต้องเอาสีราดไม่ใช่ศิลปินยังไงก็ไม่ใช่เขาอยากที่จะเป็นแต่ว่าเป็นเด็กที่สนใจเรื่องพวกนี้
อ่า
พอเข้าใจไหมเขาไม่ใช่เขาสนใจเขาสนใจเรื่องพวกนี้
อืม อ่า ครับ อ่ะ
อ่ะมาแล้วเหรอ
อาจารย์ขยับนิดนึง
ว้า แม่กำลังมันเลยกำลังออกรถออกจัด
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่อาจารย์ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเดี๋ยวพอถ้าหมดเวลาเดี๋ยวผมอัดเทปต่อ
อ่ะ สบาย
อ๋อครับผมครับผม
สวัสดีครับคุณปัญญาฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะอาจารย์เฉลิมชัยกำลังคุยต่อพูดถึงภาพนั้นนะฮะ
นี่กำลังมันอยู่ อ่ะอ่ะ
อาจารย์บอกว่าเขาพยายามจะเป็นศิลปิน
เขาอยากเป็นเขาชอบเราต้องยอมรับว่าเด็กเขามีใจ เด็กเขาอยากทำเพราะเขาเคยเห็นฝรั่งเขาทำอย่างนี้เขาคิดว่าเขาน่าจะทำได้
แต่เขาไม่เข้าใจ
แต่เขาไม่เข้าใจว่าระบบความคิดของฝรั่งที่เขาเขาสั่งสมกันมานานเนี่ยเขาคิดอะไรในศิลปะนั้นมันต้องมี
อ่า ฮะ
element ก็คือธาตุทางศิลปะนั่นมีสีมีเส้นมีน้ำหนักมีฟอร์มมีพื้นผิว texture ที่นำมาประกอบกันเป็น abstract ดังนั้นการใช้เรือนร่างในการเคลื่อนไหวแล้วสร้างภาพเนี่ยมันเป็นนามธรรมเข้าใจไหมไม่ใช่รูปธรรมไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่เหมือนไอ้ฝรั่ง
เออ
ที่เอาจูเขียนรูปพระเตศจำได้ป่ะ
อ่าเห็นนะเคย
มันเอาจูเขียนรูปพระเตศเห็นไหมแล้วขายได้เห็นไหมอันนั้นคือเขาเรียกว่าทักษะ
ฮะฮะ ฮะ เออ
มันใช้จูอย่าง ยิ่งใหญ่
เออ
คือมันมันใช้มันใช้แบบโอ้โหมันทำได้อันนั้นเป็นทักษะฝึกฝน
อันนั้นเป็นทักษะ คือใช้อวัยวะเพศในการวาดภาพ
ถูกต้องแต่อันนี้เขาเรียกว่า body paint เป็น abstract abstract ก็คือ
ซึ่งเป็นอาจารย์ใช้คำว่าเปลือก
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
รู้วิธีแต่ว่าไม่เข้าใจว่าที่มามันยังไง
ถูกต้องไม่เข้าใจเลยเลยคิดว่าเฮ้ยเขาเอาสีราดเฉยๆแล้วปะปะเขาคิดอย่างนั้นแต่จริงๆมันเป็นระบบคิดถ้าของจริงอ่ะมันจะต้องเป็นความคิดมันจะต้องเริ่มต้นจากการเรียนรู้ก่อนว่าเฮ้ยสีทั้งหมดที่จะประสานกันนี่จะเป็นอะไร ฟอร์มของมันจะต้องเท่าไหร่
อืม
space ที่เหลืออยู่
ภาพจะออกมาเป็นยังไง
อ่าภาพจะออกมายังไงในหัวไม่ใช่อยู่ดีลาด เอานมถูไม่ใช่เข้าใจอ่ะ
แล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะ คือเป็นความพยายามทางศิลปะแต่ผลงานออกมาไม่ใช่ศิลปะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ผลงานไม่ใช่ถูกไหมฮะ
ผลงานไม่ใช่
อาจารย์ดูภาพนี้อาจารย์ว่าเป็นเป็นงานไหมเอาผู้หญิงออกไปไม่ต้องไปคิดว่าที่มาของการอะไรยังไงดูภาพสุดท้ายเป็นศิลปะไหม
อย่าไม่ต้องถามคนอย่างผมถามเด็กนักเรียนศิลปะก็พอแล้ว เด็กมันก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ศิลปะมันไม่ใช่ความงดงาม
ว่า อนาจารไหมอ่ะ
มันไม่ลงตัวอะไร
อนาจารไหม
ตัวอนาจารหมายถึงอะไรหมายถึงตอนแสดงหรือว่าออกทีวีออกทีวีก็ดูภาพลบลบเบอร์เบอร์มีสีทับอยู่ในทีวีไม่รู้สึกเท่าไหร่แต่ผมไม่รู้ข้างในตัวตรงตรงจริงแต่ว่าในทีวีก็ถูกเซ็นเซอร์ถูกอะไร
อ่า อ่า อ่า
ใช่ไหมทางนี้เขาพยายามเซ็นเซอร์อะไรเยอะแยะไปหมด
อ่า
ก็เซ็นเซอร์
อ่า
ก็โอเคมีสีลาดอยู่ทับอยู่มี
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เฉลิมชัยยังอยู่นะฮะ
เซ็นเซอร์ อ่ะ
คุณปัญญาความจริงจบสถาปัตย์
ครับ
ศิลปะรู้แน่ๆคุณปัญญามองยังไง
รู้ครับ ผมคิดว่ามองไปถึงความตั้งใจของเขา
อ่า
เหมือนอาจารย์บอกผมคิดว่าทุกคนเนี่ยคิดไม่ตรงกัน
อืม